ครับผมกราบสวัสดี พี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมน้องคนชอบตกปลาเหมือนเดิมครับ เรากลับมาอีกครั้งนะครับผมเป็นหมายต้องห้ามนะครับหมายที่ผมเคยมาตกตลอดครับแต่ว่าเขาห้ามนะครับ วันนี้ผมได้กลับมาอีกครั้งเขาบอกว่า หมู่บ้านเขาตกได้ผมก็ต้องตกได้ครับเพราะว่าผมเป็นคนตำบลบางไทรใหญ่เหมือนกันนะครับผม แต่ก่อนผมจะนั่งตกอยู่ตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นนะครับผม นี่มาตรงนี้เพราะว่ามันมีรอยคนตกอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวติดตามดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นายใหญ่ก็ทำทำการอ่อยนิดนึงนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งมีเวลาตกแค่ ชั่วโมงหนึ่งนะครับผม เราก็จะกลับมาลุ้นว่าจะได้ตัวไหมวันนี้ผมเล่นเป็นสปิวนะครับผมสปิวตกเป็นเป็นแบบไร้สารนะครับตกแบบไม่ใส่ตะกั่วฟิวเลยนะครับใส่แค่ลูกหมุนใส่ซองขอนะครับผมส่วนเหยื่อที่เราใช้เหมือนเดิมครับเหยื่อตกปลาคู่แฝดเราเหมือนเดิมนะครับผม ครับ ลุ้นกันครับผม วันนี้ดูฟ้าร้องเหมือนฝนจะตกนะครับผม บรรยากาศตอนประมาณโมงเย็นนะครับ เริ่มลงเบ็ดกันเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลุ้นกันนะครับผมชั่วโมงครึ่งนะครับ บอแล้วเนาะผม มาดูว่าจะเป็นไงถ้าหมายนี้ถ้ามีเวลาทั้งวัน โดนแน่นอนครับผม ตกเป็นนวลนิ่มเลยนะครับของผม นี่ตกแบบเลยนะ ฮึนี่กูต่อหรือลมพัดวะ ไม่ ฮึ
ล่มเลย
เห็นบ่ฮะเห็น เห็นบ่ โอ้ลมพัดซ้ายพัดหน้ามาทาง มีเวลาไม่มากนะครับผมมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ
หน่อย
หมุน
หมุนไป
หมุนสายเนาะ
บ่หมุน มันมีใครบอกเลย
คุณนายใหญ่มีอาการนะครับผมเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเป็น ไม่รู้ว่าปลาหรือว่านายใหญ่หมุนนะครับ
โอ้ยหมุนหูยากเลย
ขนมปังชิ้นหนึ่งบอก
อืมสองขีดเลย
เดี๋ยวหลังจากบ่อเหมานะครับบ่อเหมาวันอาทิตย์เดี๋ยว เราจะมาครับวันอาทิตย์ ได้อยู่ ได้อยู่
ชี้ยิ่งเห็น โอ้ยเรื่องจันมาถือเนี่ย
เงื่อนจันทร์ขึ้น
หันโอ้ไก่โอ้วังสิบโลกูอยาก
มันยังเข้าให้ตกเลยหรอวะอยู่นี่นะ
งั้นนะ
บักจันบักสิโดนขึ้นมาลงหนาดิน สี่หาลังพุ่นน่ะ
จักแล้ว
มันว่าเราเว้าไม่แล้วว่ะตกได้เหรอนะ คนแถวบ้าน
ชี้ยิ่งเห็น
ยิ่งมาถือบ่ได้ไว้ได้
เออไก่ยังมาถืออยู่สวน
ห้อยเพื่อนจะมาตกอยู่นี่ ตกชิงริวนะ
ก็ใส่เนาะ
เห็นแต่เหยื่อ กับอยู่หันกระแวกไว้บักคักนึง
ตึกสีงัวแล้วนะ เรียกงัวแล้วนะ
แหน่มันขึ้นไปเลยเนาะ เลยเต็มเลย
แปดโลเลยเนี่ยผมละอยู่
เป็นไปอยู่
ยิ่งมาถือกูสวน
มือนไปบ่ไปลินบ่เมาบ่มือน ตาแค้น
หวัง ตามเหยียบ
ไฟซื้อปืนดำมาดำอยู่ ยังบ่ได้ คือตะปานิ่น ลายไว้ดำนี่ ที่โดนโมเมนต์มาลงหนาดินหนานี่บ่หรือหนานั่นวะ
มีแล้วถ่ายรูปมันเห็นหอดลักเสาไฟกัน
มันคือคำเลย
ว่าเลิกงาน เลิกงานสี่โมงครึ่ง แวะมาเล่นหนังสือถือเบ็ดไปแต่งหมองานก็
ย่อเม็ดสองเรื่องย่อ
นั่น ไฟยังวะ ปลาเขาเยอะ
นี่เลยยำแดงสิ ก็เลยต้มได้หุ่นโตพอ
ตีเบ็ดบ่ค่อยกัดแต่บ่ค่อยแต่เก่าคือกัดดี
ว่ามีสองตัววันบ่พอ
นี่ตัวโลเครื่องห้องโลนี่ตัวใหญ่
ไงแล้วนี่
สติก่อยแล้วอย่าหาไก่ยังบ่ถือสวยดี
มาจันทร์มันก็ขึ้นร้อยแบบนั้นอยู่ที่
ขึ้นเด้อหัน
ขึ้นเร็วลงเร็วนะ
เปล่าไก่หู ขึ้นไล่เลย ถ้าขึ้นไก่
ง่ายแล้วนอนจันทร์แต่เก่ากูมาล่าสุด ตอนที่จะเย็นโอเตียนสองโลแปดเนาะ
โอ้ยิงปากทองนี่ก็ขี้เล็กเป็นฟูงเลยมั้งนะ เห็นโตคักดีเออ
นอนจันทร์นะ
มันทำไปกินเบ็ดลองเบ็ดย้อนหนึ่งเห็นโต ย้อนใส่ยังบ่กิน
เจอเหยื่อกู
คนสิตกแล้ว
น้ำน้ำถ่ายรถน่ะ ขวดหนึ่ง
เจอเหยื่อกูเข้าไปกูบอกเลยแหละ
เมื่อนั้นมาหยอดเม็ดนึงเหมือนน้ำออยหยอดเม็ดนึงตำเลยแหละตัวนี้ เกือบโลนะ มุม
โอ้พอดีแพ้หัน
แม่มันหลาย
จักที่ลึกดีเนี่ย
เริ่มบ่มีหมองตกเลย
ไม่มีของของ
โอ้มันนอก
ห่วย
ตายตัวหนึ่งวันไหนจนเหไปสิบโล
ตายอยู่นี่นะ
เออจะเป็นอย่าง
ว่าปลามันเหนื่อย
มันซักเราเมื่อร่างกายใหม่ๆได้เลย จะเป็นอย่าง เขาก็ได้ครับ
หืม
ปลา
มันถือปืนเพิ่นนั่นไหมครับ
จ้ะ
นี่
ถือปืนแล้วบ่อยู่มือใหม่มาตายโซ
โอ้ใจได้บุอยู่เลย แทงมาสอดเว้ย
แม่นติเสียงคนยิงประโดตัวใหญ่ที่นี่
จักเห็นอย่าง
นี่เสียงเดียวแน่เลย
โอ้ใส่น้อย
ที่โดนมันไปหมุดยิงกับโฟงมันได้อยู่บ่มันไปถามมันเลย เห็นในคลิปเขาหมุดโซนนครมา ใส่เลย
เออผ้าวางในเป็นบทอยู่เลยแล้วตาลบนหนังเกียงบนยิงขางสั่ง โอ้ได้เกือบสิบโลเลย
อยู่เลย
ยิงโค้งไง
โค้ง
มุนในขางสั่ง ปลาเพี้ยนมีตัวละสองโล
นี่แล้ว ปลาปากว่าเพี้ยนเลย
จากปลาเพี้ยนเป็นปลา
ปลาปลา
คล้ายๆกันแหละ
ปลากำเนี่ยได้ไหม
คล้ายๆกันกับปลาตะเพียนแหละ
ปลาหนวด
ปลานิ่นมันมีตัวใหญ่
ขากอยู่ขโมยนี่
โอ้หมดไปสู่เขาเราบุเทิงดีมันตายเลยโลกไปเลย
บอกแล้วอันนี้มันเป็นหน้ากากมันหายใจ
หน้ากากมันหายใจได้อยู่หน่อยหนึ่ง
หายใจได้ในหน้ากากเนาะ
ได้อยู่น้อยหนึ่งนะ
โอ้หมดเทิงดีหาเลยเอาไปหมด ที่ลึกดี
จะอย่ามันตาย
อือใช่ว่าเสือกผูเอวจะได้ดึงเสือกกระตุกมันเอื่นมัน
ข้าวยานี่จกป่า
ว้ายวะ
จกป่านี่หินมือข้าหินเรียบร้อย
มุดข้างมุดแน่เลย มันหมดมันกี่ร่อนสิมัดจะแอลไปถุนไว้นำหน้ากับเสือกมัดเลยดึงความ กระตุกปอบนะ
ลูกกระต่อเลย
อะไรกูเล่นสอง
แม่ลายในผืนเนื้อบังเลย
นี่ที่แนวนี่กูว่าบ่มี
ปนิ่นรู้คือตัวใหญ่ เอาจับมือกันไหนเงี้ย
มีของของเล่นเรื่องน้อย
วัดนี่หนู
อืม
วัดนี่หนู ปล่อยแต่เก่ากูตัวคำหน่อยนี่แหละ ปอมเกือบ ถิ่มไปไป งัดเดียวโชว์สมแทนเนี่ยหน่อยแล้วก็ก็ก็เยอะ เบิดงานนี่จะทึก ครับผมลุ้นกันครับยาวๆครับ ยังไม่มีอาการเลยครับผม ฝากนะนะที่เข้ามารับชมรับชมคลิปฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปให้นานาได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับผม ผมบอกใจที จมน้ำ วันนี้มันยังไงยัง แต่ไง อันเท่านั้นช่วงหนึ่งนั้น อันเล่าโต๊กนะใส่ตะเกาะตกลอย มัด หนวดนี่เหนียวใส่อันอันหมักเวทตีในเกาะนะปุ่มไม่ได้ขังฮะ ที่ของเราเลยนะ ไม่ได้ไงคือจับดูทีเดียว อย่าเด้ออย่าเด้อ หมาบ่แม่นเซียวเด้อ ไปแม่ไปแม่มาเฮาหยังคนนั่งตกปลาเนี่ย ยังไงคือเม็ดเป็นของมึงนะฮะ ว่าไง
มีปลาไหม
มีปลาหรือใด
ปลา
นี่หลากนี่นะ
ตัวเมียมาอยู่หนองหนองเลย
มอมอเม็ดเขาอยู่ เหยื่อเม็ดเดียวครับหวังผลเลยนะครับวันนี้ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ไม่แน่ผมอาจจะลงตอนเย็นนี้เลยก็ได้นะครับผม วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผม ไงเม้นเขา สามหก
มากินขนมปังเลย
บอ อันนี้เด้อทีนี้กูตกกันนี่กูก็ได้ตลอดได้เลย
ปลาน้ำแกงนี่มาขนมปัง
มากมากบ่รู้เลยแต่ก่อนตะกี้กูตกแล้ว
เงินอยู่ข้างหลังบุ
ขนาดยุ่นเหมือนนั้นนั่นไงเงี้ยนะยังอย่ามันกอเผียอย่างแต่มันไกลโพด เรื่องที่บ่มีเสือก ฝากติดตามมาด้วยนะครับคลิปต่อไปเราจะไปเป็นบ่อเมานะครับ ปลาแกงฟิชชิ่งครับปลามีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับผม ค่าคันสองร้อยห้าสิบบาทนำปลากลับบ้านได้หมดยกเว้นปลากดคังนะครับ ปลาเครื่องกับปลาเครื่อง บรรยากาศตอนนี้เหมือนฝนจะตกครับผมฟ้าร้องเลย อากาศมันร้อนมาหลายวันแล้วนะครับ ลุ้นๆครับ มันมีเวลาไม่มากครับผมถ้าเรามีเวลาทั้งวัน โดนแน่นอนครับผมหมายนี้บอกไว้เลยนะครับโดนครับโดน
ลงมาเลยลงมาลองหน่อยหน่อย
มือก็ตกอยู่นี่มันก็ยังกินอยู่
เลี้ยว
คือฟังนะฮะลงมาแล้ว อ้าวไฟหลวงเอ้ย สองเจ็ด หวยถ้าเขาคักวนเบ็ดต่อที่ยิกยักยิกยักบกินก็มองกูดึกลงข้าวเดียวกระป๋องที่ปั๊บปั๊บ มันนิ่งติดหม้อ ก็คอยสามีฟัง กินปลา มีพอมีปลาก็ไม่ได้ทัวนี่ ทัวน้อง มันไม่กิน มีเวลาที่จะดื่มถึงตัวเขาแบบไร้สา ดีว่าเด้อฝนตกนี่ เนาะ หามันสิกิน แล้วถ้ามาโตกับเขาคุณแน่เนาะ ใช่คุณแล้ว นี่คุณแล้วเขา มันจะมือเป็นพันเลย ยุ่งไม่มาก เป็นมาอย่างนี้ เออฟังนี่ นี่ คนนะ โตเลย กำเลาะ อืม ยังเป็นข้อมูลที่ติดไทยเลย อืม
เป็นเดียว
หืม
เป็นเดียว สอง
ไรชาแม่งเลย เราจะทิ้งอยู่ตลอดเมื่อเลย
นี่มันขาดพุดพุดพุด ฮะ
หืม
มันขาดพุดพุดพุด
มองอะไร
พุด
ว่ามันเลิกไปแล้วว่ามันเลิก
เป็นรอยอย่างนี้
หืม
อืม
บ่รอด
เป็นรอย ว่าผู้นี้บอกว่า ข้างว่านี้เป็นเคยกันไป
แนะนำกินไหม
อืม
หืม ไม่ต้องเฮีย
ฝ่า
ไฟ
นี่มันดังเห็น
ฟ้าเหลื่อม
บ่แล้ว เนื้อไปไหนแม่ รับไหม
ฝนมาเลยไง เออ ครับผมท่านผู้ชม พี่ๆนะนะครับผมตอนนี้พายุมาแล้วครับจะได้เก็บของวิ่งแล้วครับผม ตอนนี้ฟ้าร้องลมเริ่มแรงขึ้นแล้วครับผม ดูนะครับลมครับ ดูนะครับผมลม ต้นไม้เริ่มลมแล้วครับ บรรยากาศตอนประมาณ ห้าโมงครับผมตอนนี้ห้าโมงกว่าๆแล้วครับผม หมายนี้เป็นหมายที่สวยนะครับผม สวยมากนะครับ
หลงไป
ลมครับลมลมแรงมากเลยครับผม ยี่สกจะเป็นไซส์ประมาณ น่าจะสิบได้แล้วครับผมประมาณนี้เจ็ด เจ็ดแปดเก้าสิบขึ้นไปครับนวลจันทร์น่าจะเป็น ไซส์สี่ไซส์ห้าขึ้นไปนะครับตะเพียนรุ่นเป็นโลเลยครับผม ส่วนปลานิลจะเป็นเจ็ดแปดขีดขึ้นนะครับปลาเป็นปลาหมายธรรมชาติที่ อยู่มาหลายปีนะครับน้ำไม่เคยแห้งนะครับน้ำเป็นน้ำลึกนะครับหมายนี้ ผมรุ่นรุ่น ลมแรงแรง ยังไงปลาใหญ่ขึ้นหนักหมดเลยหรือยัง จะเปลี่ยนไปเลยเพื่อ ไม่ได้อ้อยแบบพักๆนี้เนาะ
เอามาออยฉันเอาไปออยน้องแง่
อืม
บอกโหลดนะ
เขา
ตอนผมมาเดียว
หามาโตผู้เดียวเหมือนยังบ่ได้อ้อยจังมันบ่ มาอ้อยยามเช้าเลยล่ะเนาะ
เออออยยังสั่งเขาเลยหยุดหยุด มันหยุดกูแม่นบ่ส่งน่ะ แม่นบ่
อืม
กูว่าออยแน่นี่แหละ ออยแน่ออกแน่เมื่อแน่เขาแน่อยู่
คนมันมาแล้วไง
เขาที่เจ๊กเจ๊กดูได้เฮีย
ว่าเมื่อพวกนี้ว่านี้นะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ ตอนนี้เป็นเวลามันจะค่ำแล้วนะครับผม พายุฤดูร้อนก็มาด้วยครับช่วงแรก ช่วงเดือนนี้เป็นเดือนอันตรายนะครับผม กลัวเล็กน้อยครับพอดีมีแก๊สเอามาเติมด้วยนะครับ พอบอที่บ้านต้องนึ่งข้าวนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับผมเก็บของแป๊บนึงครับ กลับบ้าน
ว่าทุนขึ้นลอยใช่ปะ